สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 ปีนี้อยู่ ป.2 แล้วนะคะ ดีใจไหมคะที่เราได้พบกันอีกนะคะ คุณครูอรทัย คชฤทธิ์ค่ะ หรือคุณครูแอมนะคะ มาสอนวิชาภาษาไทยนะคะ แล้ววันนี้นะคะ คุณครูก็จะมาทบทวนในเรื่องของพยัญชนะไทยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ พยัญชนะไทยมีทั้งหมด 44 ตัว พี่ๆ ป.2 เนี่ยต้องจำพยัญชนะไทยกันได้แม่นมากๆแล้วแน่ๆเลย แต่คุณครูอยากให้นักเรียนมาทบทวนไปพร้อมกับคุณครูนะคะ เผื่อคุณครูอาจจะท่องผิดก็ได้นะ นักเรียนอ่านไปพร้อมกับคุณครูนะคะ ไปเริ่มกันเลย กอไก่ ขอไข่ ขอขวด คอควาย คอคน ฆอระฆัง งองู จอจาน ฉอฉิ่ง ชอช้าง ซอโซ่ ชอเชอ ยอหญิง ดอชฎา ตอปะตัก ฐอฐาน ทอนางมณโฑ ฒอผู้เฒ่า ณอเณร ดอเด็ก ตอเต่า ถอถุง ทอทหาร ธอธง นอหนู บอใบไม้ ปอปลา ผอผึ้ง ฝอฝา พอพาน ฟอฟัน ภอสำเภา มอม้า ยอยักษ์ รอเรือ ลอลิง วอแหวน ศอศาลา ษอฤๅษี สอเสือ หอหีบ รอจุฬา ออ่าง ฮอนกฮูก เก่งมากๆเลยค่ะ เมื่อเราได้พยัญชนะไทยแล้ว เราจำพยัญชนะไทยได้ 44 ตัวแล้ว นักเรียนรู้ไหมคะว่าพยัญชนะไทยต้องถูกนำมาแบ่งเป็น 3 ส่วนด้วยกัน ซึ่งเราจะเรียกว่า ไตรยางศ์ ไตรยางศ์ก็คือการแบ่งพยัญชนะไทย 44 ตัวออกเป็น 3 ส่วนนะคะ ไตรแปลว่า 3 นะคะ ซึ่งเรียกว่าอักษรสามหมู่ เราจะเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าอักษรสามหมู่นะคะ อักษรสามหมู่ก็จะประกอบไปด้วยอักษรสูง อักษรกลาง และอักษรต่ำค่ะ อักษรสูงนะคะ อักษรสูงจะมีพยัญชนะอยู่ทั้งหมด 9 ตัวด้วยกันค่ะ ได้แก่ ผอผึ้ง ฝอฝา ถอถุง ฐอฐาน ขอไข่ ขอขวด สอเสือ ษอฤๅษี ศอศาลา หอหีบ และฉอฉิ่งค่ะ อักษรทั้ง 11 ตัวนี้นะคะ คุณครูก็จะแบ่งให้เป็นกลุ่มนะคะ แบ่งทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยคุณครูจะใช้หลักของการออกเสียงนะคะ ในการแบ่งนะคะ ว่าถ้าตัวไหนออกเสียงเหมือนกันเนี่ย ก็จะอยู่กลุ่มเดียวกันนะคะ ยกตัวอย่างเช่น ถอถุงกับฐอฐานนะคะ ออกเสียงถอนะคะเหมือนกันใช่ไหมคะลูก คุณครูก็จะให้เขามาอยู่แถวเดียวกันนะคะ ตัวต่อไปนะคะ ขอไข่กับขอขวดออกเสียงเหมือนกันก็คือออกเสียงอะไรคะ เก่งมากลูก ออกเสียงขอเหมือนกันนะคะ ก็จะได้มาอยู่แถวเดียวกัน ต่อไป สอเสือ ษอฤๅษี ศอศาลา ออกเสียงอะไรเหมือนกันคะ ออกเสียงสอเหมือนกันนะคะ คุณครูก็มาให้อยู่แถวเดียวกันนะคะ อย่างนี้เป็นต้นนะคะ วิธีการจำอักษรสูงจะจำอย่างไรนะคะ ก็นี่ค่ะ คุณครูเรียงไว้แล้วนะคะ ผอผึ้ง ฝอฝา อักษร อันนี้ออกเสียงถอ ออกเสียงขอ ออกเสียงสอ ออกเสียงหอ ออกเสียงฉอ เวลาการจำก็ท่องอย่างนี้ค่ะลูก ผี ฝาก ถุง ข้าวสาร ให้ ฉัน อีกครั้งหนึ่งนะคะ ผี ฝาก ถุง ข้าวสาร ให้ ฉัน ผีก็แทนผอผึ้ง ฝากก็แทนฝอฝา ถุงก็แทนถอถุงกับฐอฐานเสียงเหมือนกัน ข้าวก็แทนขอไข่กับขอขวด สารก็แทนสอเสือ ษอฤๅษี ศอศาลา ให้ก็แทนหอหีบกับหอหีบนะคะ ฉันก็แทนฉอฉิ่งนั่นเองนะคะ อีกครั้งหนึ่งนะคะ ผี ฝาก ถุง ข้าวสาร ให้ ฉัน ไหนนักเรียนลองท่องเองนะคะ เก่งมากเลยค่ะ ผีฝากถุงข้าวสารให้ฉันจำได้ไหมคะ อีกอย่างหนึ่งนะคะ อักษรสูงเนี่ยผันได้ 3 เสียงก็ได้แก่เสียงเอก เสียงโท และเสียงจัตวาค่ะ เสียงของวรรณยุกต์มีทั้งหมด 5 เสียงก็คือเสียงสามัญ เสียงเอก เสียงโท เสียงตรี และเสียงจัตวา อักษรสูงผันได้ 3 เสียงเท่านั้นนะคะ ต่อมาค่ะ เรามารู้จักอักษรกลาง อักษรกลางจะมีพยัญชนะทั้งหมด 9 ตัว ได้แก่ ก ไก่ จ จาน ด เด็ก ฎ ชฎา ต เต่า ต ปะตัก บ ใบไม้ ป ปลา และ อ อ่างค่ะ คุณครูก็จัดกลุ่มไว้แล้วนะคะสำหรับพยัญชนะที่ออกเสียงเหมือนกัน ได้แก่ ด เด็ก ฎ ชฎา ออกเสียงอะไรคะ ออกเสียงดอเหมือนกันนะคะ ต่อไป ต เต่ากับต ปะตัก ออกเสียงอะไรคะ ออกเสียงตอเหมือนกันนะคะ ต เต่ากับต ปะตักนะคะ วิธีการจำพยัญชนะอักษรกลาง 9 ตัวจำแบบนี้ค่ะ ไก่ จิก เด็ก ตาย บน ปาก โอ่ง ไก่ก็แทนกอไก่ จิกก็แทนจอจาน เด็กก็แทนดอเด็ก ตายก็แทนตอเต่า บนก็แทนบอใบไม้ ปากก็แทนปอปลา และโอ่งก็แทนออ่าง เรามาทบทวนอีกครั้งนะคะ ไก่ จิก เด็ก ตาย บน ปาก โอ่ง ไหนนักเรียนลองท่องเองนะคะ เก่งมากๆเลยค่ะ ทีนี้อักษรกลางเนี่ยพิเศษที่สุดก็คือว่าเขาสามารถผันวรรณยุกต์ได้ถึง 5 เสียงด้วยกันนะคะ ได้แก่เสียงสามัญ เสียงเอก เสียงโท เสียงตรี และเสียงจัตวาเลยค่ะ ง่ายมากๆเลย ต่อไปเราไปดูอักษรต่ำกันบ้างนะคะ อักษรต่ำ อันนี้คุณครูจะให้นักเรียนดูก่อนนะคะ อักษรต่ำมีทั้งหมด 24 ตัวด้วยกัน แต่คุณครูจะแบ่งเป็นอักษรต่ำเดี่ยวนะคะ อักษรต่ำเดี่ยวก็จะมีอยู่ 10 ตัว ได้แก่อักษร งองู ยอหญิง นอหนู ยอยักษ์ นอเณร รอเรือ วอแหวน มอม้า ลอจุฬา และลอลิงค่ะ วิธีการจำนะคะ อักษรต่ำเดี่ยวทั้งหมด 10 ตัวก็ได้แก่ งู ใหญ่ นอน อยู่ ณ ริม วัด โม ลี โลก อีกครั้งนะคะ งู ใหญ่ นอน อยู่ ณ ริม วัด โม ลี โลก เห็นไหมคะ อันนี้ไม่มีหมู่เพื่อนเลยนะคะ งูก็แทนงอ งู ใหญ่ก็แทนยอ หญิง นอนก็แทนนอ หนู อยู่แทนยอ ยักษ์ ณ แทนนอ เณร ริมแทนรอ เรือ วัดแทนมวอ แหวน ขอโทษค่ะ วัดแทนวอแหวนนะคะ โม แทนมอ ม้า รี แทนรอจุฬา และโลกแทนลอลิง เรามาท่องอีกครั้งหนึ่งนะคะ งู ใหญ่ นอน อยู่ ณ ริม วัด โม ลี โลก นักเรียนลองท่องเองสิคะ เก่งมากๆ เลยค่ะ อักษรต่ำนะคะลูก ผันได้ทั้งหมด 3 เสียง ก็ได้แก่เสียงสามัญ เสียงโท และก็เสียงตรีค่ะ ต่อไปเราไปพบกับอักษรต่ำ อักษรต่ำคู่นะคะ อักษรต่ำคู่มาแล้ว อักษรต่ำคู่นะคะ ก็จะมีพยัญชนะทั้งหมด 14 ตัวด้วยกันค่ะ ได้แก่ พอพาน พอสำเภา คอควาย คอคน ฆอระฆัง ฟอฟัน ทอทหาร ธอธง ทอนางมณโฑ และทอผู้เฒ่าค่ะ ซอโซ่ ชอช้าง ฌอเฌอ และฮอนกฮูกค่ะ ทีนี้คุณครูก็จะแบ่งเหมือนเดิมนะคะ จะแบ่งพยัญชนะให้อยู่ในกลุ่มเสียงเดียวกันนะคะ พอพาน พอสำเภา ออกเสียงเหมือนกันคือเสียง พอ คอควาย คอคน ฆอระฆัง ออกเสียงเหมือนกันคือเสียง คอ ทอทหาร ธอธง ทอนางมณโฑ ฒอผู้เฒ่า ออกเสียงเหมือนกันคือเสียง ทอ ชอช้าง ฌอเฌอ ออกเสียงเหมือนกันคือเสียง ชอ วิธีการจำอักษรต่ำคู่นะคะ ก็จำอย่างนี้ค่ะ พ่อ ขา ฟัน ทอง ซื้อ ช้าง ห่อ อีกครั้งนะคะ พ่อ ขา ฟัน ทอง ซื้อ ช้าง ห่อ พ่อก็แทนพอพานกับพอสำเภา ขาก็แทนคอควายกับคอคนและฆอระฆังแทนเสียงคอ ฟันก็แทนฟอฟัน ทองก็แทนทอทหาร ธอธง ทอนางมณโฑ และทอผู้เฒ่า ซื้อก็แทนซอโซ่ ช้างแทนชอช้างกับชอเชอ ส่วนห่อก็แทนฮอนกฮูก อีกครั้งนะคะ ไปจำอีกครั้งนะคะ พ่อ ขา ฟัน ทอง ซื้อ ช้าง ห่อ นักเรียนลองท่องเองสิคะ เก่งมากๆเลย อักษรต่ำเดี่ยว อักษรต่ำคู่นะคะ ผันได้ทั้งหมด 3 เสียงด้วยกันนะคะ ก็คือเสียงสามัญ เสียงโท แล้วก็เสียงตรีนะคะ คุณครูอาจจะสอนพูดผิดพูดถูกมาบ้างนะคะ ก็คือเวลาเราใช้เทคโนโลยีเนี่ยครูก็พูดโดยลิ้นพันกันเลยนะคะ อาจจะตื่นเต้นหน่อยนะคะ ต่อไปกันเลยค่ะนักเรียน เรามาดูชิ้นงานนะคะ ที่คุณครูจะให้นักเรียนทำนะคะ ในหนังสือภาษาไทย ชั้นป.2 นะคะ แบบฝึกภาษาไทยที่คุณครูประจำชั้นแจกนักเรียนไปค่ะ นักเรียนเปิดหนังสือนะคะ เดี๋ยวเราเปิดพร้อมกันกับคุณครูเลย เจอแล้วใช่ไหมคะ หน้าที่ 5 ในข้อที่ 1 ให้นักเรียนเดินตามพยัญชนะแต่ละหมู่แล้วจะพบสถานที่ดังต่อไปนี้ 15 คะแนนเลยนะคะที่คุณครูจะให้ อักษรสูง ถ้านักเรียนเดินตามอักษรสูง นักเรียนจะไปพบสนามเด็กเล่น นักเรียนเดินตามอักษรกลาง นักเรียนจะพบสระว่ายน้ำ และนักเรียนเดินตามอักษรต่ำ นักเรียนจะพบบ้านแสนสุขนะคะ อันนี้คุณครูก็ทำให้นักเรียนดูเป็นตัวอย่างแล้ว คุณครูอยากให้นักเรียนลองทำเองก่อน แล้วก็ค่อยมาดูตัวอย่างที่คุณครูทำให้นะคะ ว่านักเรียนจะเดินทางไปถูกหรือเปล่า ถ้านักเรียนเดินทางไปถูกพยัญชนะนะคะ นักเรียนก็จะพบกับสถานที่ที่คุณครูบอกไว้ข้างต้นก็คือ อักษรสูงจะไปเจอสนามเด็กเล่น อักษรกลางจะไปพบสระว่ายน้ำ อักษรต่ำนักเรียนจะพบบ้านแสนสุขนั่นเองค่ะ งานอีกชิ้นหนึ่งนะคะก็คือให้นักเรียน ดูในหน้า 7 ค่ะ ข้อที่ 2 นักเรียนพบพยัญชนะใดบ้างจากการเดินทางในข้อที่ 1 เขียนลงในช่องว่างตามหัวข้อที่กำหนด 10 คะแนน ให้นักเรียนลองทำเองก่อนนะคะ ถ้านักเรียนทำไม่ได้ นักเรียนค่อยมาเปิดดูวิดีโอคุณครูนะคะ ไปทำกันเลยค่ะ สู้ๆนะคะ คุณครูเป็นกำลังใจให้นักเรียนและก็ผู้ปกครองนะคะ ขอบคุณมากนะคะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ